สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใบ ใบใบทุเรียน ใบทุเรียนเนี่ยเอ่อ เราได้ฟังมาหลายท่านนะคะ มีการให้ ให้คำพูดที่ว่าใบหนึ่งชุดเนี่ยมีเจ็ดใบนะคะ แล้วก็ ต้นทุเรียนเนี่ยจะมีทุเรียนได้ ปีหนึ่งเนี่ยจะแตกใบแค่สองครั้ง แล้วก็ทุกครั้งที่แตกสองใบแล้วจะทิ้งใบเก่าตลอด อันนี้คือเขาพูดกันนะคะว่าเป็นสรีระของ ของทุเรียน ซึ่งอันนี้น้ำจะขอเถียงและคัดค้านนะคะหนึ่งชุดใบนะคะ สูงสุดในหนึ่งชุดใบที่สามารถแตกได้เต็มที่สูงสุดได้ถึงสิบห้าชุดใบนะคะ แล้วใบสองชุดเมื่อต่อกันไม่จำเป็นต้องต้องทิ้งใบเก่า ไม่จำเป็นนะคะ ทำไมถึงไม่ต้องทิ้งใบเก่า ใบเก่าจะทิ้งหรือไม่ทิ้ง จะถ่ายหรือไม่ถ่ายนั้น อยู่ที่เรารักษาคุณภาพใบได้หรือไม่ แปลงทุกแปลงนะคะ ที่น้ำทำหรือแปลงของน้ำเองเนี่ย จะมีใบเป็นของปีที่แล้วนะคะ ของ ของ อ่า ชุดตั้งแต่ เดือน เดือนปีที่แล้วค่ะ เดือนมกราก็มีเดือน เอ่อ หนักสุดก็น่าจะเป็นของช่วงเดือน ตุลา ตุลาชุดหนึ่งก็มีนะคะ แล้วก็แตก แตกใบอ่อนเดือน กุมภาก็มี และทุกวันนี้ยังอยู่ไหม กำลังใบพวกนั้นยังอยู่ อยู่ได้เพราะว่าคุณภาพของตัวใบที่มันไม่สกปรก มันสามารถจะคายน้ำได้ แล้วก็ธาตุอาหารในต้นเพียงพอ ก็ไม่จำเป็นต้องแตกใบใหม่ แล้วต้องถ่ายใบเก่าเสมอ ฉะนั้นหลักการคิดหรือว่าความเข้าใจที่ว่าหนึ่งกำลังใบอะค่ะ ที่มันแตกสองชุดจะต้องทิ้งใบเดิม อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดๆนะคะ เป็นความเข้าใจที่เอ่อไม่ได้อยู่กับโครงสร้างนี้ มาตั้งมามานานอะไรเงี้ยเลยก็ฟังแค่เรื่องเล่า เดี๋ยวน้ำจะให้ดู ตัวอย่างของชุดใบนะคะ ตัวอย่างของชุดใบนะคะ นี่คือใบเก่า ใบเก่าเป็นของปีที่แล้วนะคะ ชุดใบใหม่ นี่คือชุดใบใหม่ เห็นไหมคะ แต่เรายังมีใบเก่าเหลืออยู่ มหาศาล เป็นใบที่อายุเกินหกเดือนมาอย่างยาวนานนะคะ คำพูดที่ว่าใบจะต้องถ่ายใบทิ้งใบทันที แน่นอนมี มีอายุใบเพียงแค่สามเดือน อันเนี้ยเป็นความคิดหรือว่าความเข้าใจที่ผิดนะคะ ใบเก่าสามารถอยู่ได้ข้ามปีด้วยซ้ำ บางแปลงที่น้ำเคยเจอลุงแก่ๆทำ สามารถรักษาใบของเขาได้ สองปี อันนี้เราต้องแบบไปดูชาวบ้านเขาทำนะ ดูคนแก่ๆที่เขามีองค์ความรู้มากกว่าเราทำ นี่คือโครงสร้างใบเก่าเยอะมากนะคะ กำสองกำลังใบใหม่ๆเนี่ยค่ะ สองกำลังใบใหม่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สองกำลังใบใหม่ มีสมมติต่อให้มีเก่งๆเลย ใบแรกก็แค่มีสิบห้า สิบห้าใบ ใบสองมีเจ็ดใบ ยังไงก็แค่ เอ่อ ยี่สิบกว่าใบ ยี่สิบใบ ยี่สิบกว่าใบ แต่ทำไมเห็นไหมคะ แปลงที่รักษาคุณภาพชั้นใบได้จริง เห็นไหมคะ ใบเก่ายาวใหญ่อลังการ เยอะแยะเป็นใบของปีที่แล้วก็ยังมี ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบ เอ่อ สามเดือนร่วง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าออกใบใหม่มา จะต้องทิ้งใบเก่าเสมอไป ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ การรักษาฐานใบเดิมไว้ได้นั้นมาจากการที่ทำให้ตัวใบสะอาดนะคะ หลังใบสะอาด อ่ะ หลังใบสะอาดเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ไงคะ เป็นสีทองสะอาด สามารถคายน้ำได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ ต่อให้เป็นใบที่มันเนี่ยมันจะแหว่งยังไง ก็จะเป็นสีทอง หน้าใบจะต้องเงาสะท้อนแสงนะคะ นี่เวลาเที่ยงนะคะ เวลาเที่ยง เราไม่เคยใส่แมกนีเซียม แต่แมกนีเซียมจะเพียงพอในปุ๋ยที่เราจัดสรรมาอยู่แล้ว แล้วก็คุณภาพของแสง ดูใบเก่า เห็นไหมคะ นี่กิ่งเดิมน่ะยาวนานขนาดไหน ดูเอานะคะ ใบเก่าลึกลงไปยังไง เห็นไหมคะ แปลงนี้มีฐานใบเก่าซึ่งเป็นของปีที่แล้ว เยอะมากนะคะ เยอะมาก เยอะมากนะคะ การยืนยันได้ว่านะคะ ในประสบการณ์ที่น้ำทำทุเรียนมานะคะ ใบทุเรียนสามารถส่งกำลังใบได้ถึง สิบห้า ใบต่อหนึ่งชุด ถ้าสองชุดเราทำได้ระดับ เอ่อ ใบแรก สิบห้า ใบสองสักเจ็ด เราก็มี ยี่สิบเอ็ด ใบใหม่ ยี่สิบเอ็ด ใบใหม่ ถ้า ยี่สิบเอ็ด ใบใหม่ เรามีโรงครัวใหม่ๆที่เราสร้างขึ้นมา เราสะสม เราสะสมอาหารมาดี เต็มทุกกำลังใบได้ นั่นก็เป็นหนึ่งของเทคนิคในการทำให้ลูกโตได้มากกว่าคนอื่นในทุกๆสภาวะ เพราะพลังงานสะสมเรามากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ให้อยากเก็บพลังงานใบเก่าไว้นานๆได้ก็ต้องสะอาดนะคะ ใบสะอาดสะท้อนแสงหลังใบนะคะ ต้องสะอาดใส สามารถจะคายน้ำได้ไม่ว่ามันจะเก่านานขนาดไหน ก็ยังสะอาดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใบให้ดูใบเก่าเก่าเก่าเลยอะค่ะ เก่าแบบปีที่แล้วเลยอะไปนะคะ หลังใบยังสะอาดเป็นสีทองผ่องเห็นไหมคะ หน้าใบทั้งๆเนี่ยเป็นใบเก่าแล้วนะคะ ใบชั้นในสุดนะคะ ฉะนั้นนี่ค่ะ ฉะนั้นคลิปนี้พิสูจน์ให้เห็นนะคะว่ามีแปลงที่น้ำทำสามารถรักษาใบนะคะ รักษาใบเก่าได้เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ นะคะ ทำจริง มีผลงานจริง และนี่คือความจริง และให้เข้าใจอย่างถูกต้องแล้วเราจะประสบความสำเร็จจริงนะคะ